เทปมายืนข้างในเทปมายืนข้างใน เอาให้เลยเอาไปสองกล่องไป คนละลูกครับ ข้าวกล่องนะฝรั่งหนึ่งลูกครับ คนละกล่องลูกกล่องเลย ผมตั้งใจจะแจกยาวๆครับฝรั่งหนึ่งลูก คนละกล่องฝรั่งคนละลูกครับ
ขอบคุณร้านพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับที่มอบ ข้าวกล่อง3 ครั้ง 3 วันแล้วนะครับมีทั้งเช้า แล้วก็กลางเปิดตอนเย็นนะครับขอบคุณมากที่มีน้ำใจให้กับผู้ยากไร้นะครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณร้านพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่ครับมามอบข้าวกล่องให้ประชาชนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ได้มอบข้าวกล่องให้กับข้าพเจ้าในวันนี้ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับที่เป็นห่วงเป็นใยประชาชนชาวซิวิเลตหรือว่าใกล้เคียงครับในซอยสายไหม 43 ครับขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณครับ
ผมชื่อเคครับก็เป็นประชาชนอยู่ในพื้นที่สายไหมแล้วก็ เป็นเจ้าของร้านพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับพอดีช่วงนี้ก็วิกฤต เห็นคนในพื้นที่ก็ค่อนข้างจะลำบากก็เลยทำข้าวกล่องมาแจกวันละ500 กล่องโดยการสนับสนุนจากเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook ด้วยกันนะทุกวันที่หน้าร้านพีเคก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น วันนี้เราทำมาเป็นวันที่ 12 แล้วครับ แล้วก็มีบางส่วนเราก็ ถ้ามีคนเดือดร้อนมาขอเราก็ทำไปแจกแถวสวนลุมแถวบางเขนเราก็ไปครับพี่ แล้วก็เราจะแจกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า เรื่องประกาศพรกจะยกเลิกแล้วเราก็จะดูสถานการณ์ว่าถ้าประชาชนหรือพี่น้องในพื้นที่ยังเดือดร้อนอยู่เราก็จะทำไปเรื่อยๆครับ ฝากครับพี่น้องคนไหนที่เราพอที่จะแบ่งปันกันได้ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยเหลือกันผมว่าสังคมมันจะน่าอยู่มากขึ้นครับถ้าเรามีปุ๊บเรามีโอกาสได้แบ่งปันก็ช่วยๆกันในช่วงนี้ยามวิกฤตเราก็ต้องพึ่งกันนะครับผมต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่สายไหมทุกท่านไม่ว่าจะเป็น พี่ป๊อปนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพที่ผมประสานไปแล้วก็ให้ทีมงานมาช่วยประสานเทศกิจในพื้นที่แล้วก็ ท่านพี่ผู้กำกับสน.สายไหมที่ช่วยส่งเจ้าหน้าที่มาอำนวยการจราจรไม่ได้ปิดกั้นให้เรามาแจกแต่มาอำนวยการจราจรให้เราสามารถให้คนในพื้นที่ได้จัดระเบียบให้เราสามารถแจกได้นี่ผมต้องขอขอบคุณจริงๆครับ ทุกวันนี้เราแจกมาได้12 วันเพราะผู้ใหญ่ในพื้นที่ช่วยเหลือเราจริงๆขอบคุณครับ